ไอคนนู้นบอกวางตรงนี้ไอคนนี้บอกไปวางตรงนู้นอ่ะเชื่อใคร
วันนี้เสร็จกี่โมง
ดูนี่รอแล้วเอาไงกูเอาไงดี
และตอนที่กู ยกมาไม่ถ่าย เอาเหรอ ทำงาน
สร้างภาพ
มึงกับตัวดี
ใช่
อ่ะไปครับไปนะครับ
เราอะงานเริ่มทุ่มหนึ่งแต่ตอนนี้6 โมงจะทุ่มแล้วนางงามยังแต่งหน้าอยู่เลย
ไปเร่งเลยให้ไปเร่งไป
ตอนนี้กำลังทำอะไรบ้าง
ทำธงแต่ว่าธงเย็บมาไม่ได้ เขาเย็บมาเล็กเกินต้องแก้ใหม่แต่ว่าเราจะซ้อมเราก็เลยติดไปก่อน เล็กไม่หมายถึงว่าที่ใส่อะที่เสียบไปอะ
อันนี้คือที่ทำเป็นก็ทำเป็นอยู่สองคนเนาะ
ใครอะ
เนี่ยหมายถึงว่าเนี่ยมี ที่ทำธงเป็น อันนี้เป็นผู้ช่วยอีกคนหนึ่งนะครับเป็นอันนี้เป็นเขาเรียกเบตเตอร์เลตเหรอ
ทรงเอ
นี่แล้วก็มีด้านนี้นี่น้องชัดของเรานี่ ดูอันนี้ฝ่าย ด้านนี้ฝ่ายขึงผ้านี่น้องชัด เป็นไงบ้างจ๊ะน้องชัด นี่ฮะ จะฉากจะสวยไม่สวยก็อยู่ที่นี่เลยคนนี้เลย โทษคนนี้ได้เลย
ถึงค่าทุกงานเลยนะคนนี้เนี่ย
เออชัดเก่งว่ะ สู้ๆนะ โอเคนี่ก็จะตอนนี้ก็จะมีประมาณนี้ แล้วเราไปเดินเล่นกัน
เดิน
โอเคเนี่ยเดี๋ยวพาไปดูเรื่อยๆฮะ ก็จะมีนู่นทางนู้นก็เป็นซ้อม ผ้ากันอันนี้ก็ทำธง ชัดก็ทำผ้าดำเหลือเดี๋ยวรอขึงผ้าข้างบนอีกเดี๋ยวรอกะทิมา
แล้วตัวเองทำอะไร
เดินเล่นเราเดินเล่น ไป นี่แล้วก็จะมีโชว์ pole dance ก็จะเป็นพี่วิวนี่ซ้อมอยู่ฮะ
นี่ล่ะ
โอ้โห <laughs> มันนัดกันมาปะเนี่ย ไหนอันนี้ซ้อมกี่วันเนี่ยที่ซ้อมเนี่ย pole dance เนี่ย
3 วัน
แล้วได้หรือยัง
เอา basic แล้ววันนี้ก็มารับท่าจากพี่เอมว่าวัน final ต้องทำท่าไหน แล้วก็วันนี้ทั้งวันจนถึงพรุ่งนี้ก็จะต้องซ้อมจนกว่าจะได้ตามที่พี่เอมต้องการ
อันไหนโชว์สักหนึ่ง step อ่ะ
มันต้องถอดรองเท้าว่าซี
อ่ะเห็นปีนให้ดูหน่อยปีนให้ดูหน่อย
เฮ้ย
อ่ะถือว่าได้อยู่นะอ่ะฝากด้วยแล้วกัน
น้ำพริกอันนี้กินแล้วหายเหนื่อย น้ำพริก ปลาทูป่นไงล่ะ อร่อยเลยแหละความแซ่บอะ
ไปไหนครับ
เอาเก้าอี้ไปให้เอ็ม ทำไม
จะให้ช่วยยกไหม
ไม่ต้องหรอกยืนถือกล้องกับไมค์ไปเถอะ เนาะหนู
ไม่ให้ช่วยยกเลยเหรอ
ไป
ไป
1 2 3 4 5 6 7 8 1 4 2 3 4 5 2 3
เสียงเพลงปลุกเร้าอารมณ์ข้างในปล่อยตัวกับฉันให้ทำเธอสุขใจ เต้นรำกับฉัน get on the floor ให้ใจมันไหลไปตาม Oh baby we make you feel
1 2 3 4
ที่บ้านนางงามขี้เมา
สวย ว้าวหายเล่นกล้องเล่นกล้องว้าวหาย นับเลย
โอ้ยตลาดสินทรัพย์ปทุมครับฝากด้วยร้านยำหยิบ
และตอนที่กู ยกมาไม่ถ่าย เอาเหรอ ทำงาน
สร้างภาพ
มึงกับตัวดี
ใช่
อ่ะไปครับไป
อ้าวเสร็จแล้วยังเหลืออีกพี่เอยังมีอีก พี่เอสัมภาษณ์ก่อนสัมภาษณ์น้องก่อนว่าเป็นไงบ้าง
ทำอะไรอยู่ครับ
ยกโต๊ะครับพี่
ยกอะไร
ยกโต๊ะ
แล้วมึงฟ้องทำไม
ไม่ได้ฟ้อง เอาพี่ปล่อยเดินมาแล้วถามว่าใครคนกิน หนูว่าหนูไม่
มึงก็แค่เอาไปทิ้งสิ
หนูว่าหนูไม่รู้หนูเห็นพี่เอื้อเดินเข้าไป
โอ้ยเอาแล้วเห็นพี่เอื้อก็คือบอกว่า
กู
แต่หนูยังไม่บอกว่าพี่เอื้อเป็นคนกิน
กูหัก 8,000 เงินเดือนอะ จบไม่มีกินแล้วเพราะเงินเดือน 8,000 อีชัดบอกว่า มันคนหาคนใครกินแล้วเก็บไม่เก็บ อีชัดชี้ว่ากู หักไปเลย 8,000 จบเอาเงินเดือนนี้แบ่งให้เอมกับเอมอสจบ
อ้าว วันนี้มึงมา
ครับผมครับ
เอาอีกแล้วพูดอะไรอีกแล้ว
อันนี้ไปทำอะไร
อะไรโต๊ะร้านค้า ทำไมครับเขาบอกอ้าวคุยกันก่อนนะ
ฟังกู
วางแผนนะ
ฟังกูนะแต่สามคน
มาวันไหน
ไม่สามคนสามเรื่อง
8,000หมดเลยนะ
ก็มีแค่ 8,000 แล้วแหละไม่เป็นไร
ไม่ก็เดี๋ยวค่อยไปเอาใหม่
ก็ไปเอาใหม่ก่อนลงแล้ว
มึงใครฟ้อง
ฟ้องว่า
เรื่องขยะเมื่อกี้เนี้ย
ชัดบอกของพี่
น่าเห็นไหม
อ้าว 8,000 หายแล้ว
เอาไป
ไม่นะไปห้อง
ไม่ทันแล้วไปเอาใหม่เลยไอคนนู้นบอกวางตรงนี้ไอคนนี้บอกไปวางตรงนู้นอ่ะเชื่อใคร
วันนี้เสร็จกี่โมง
ดูนี่รอแล้วเอาไงกูเอาไงดี
แสงไฟพาให้หัวใจร้อนแรงเสียงเพลงปลุกเราอารมณ์ข้างในปล่อยตัวกับฉันให้ทำเธอสุขใจ สวยเซ็กซ์เป็นของเธอหรือเปล่าเต้นรำกับฉัน get on the floor ให้ใจมันไหลไปตามแสงไฟ Oh baby we make you feel alive ที่บ้านนางงามขี้เมา
ถ่ายพี่เอ็มให้พี่เอ็ม
แสงไฟพาให้หัวใจเราแดงเสียงเพลงปลุกเราอารมณ์ข้างในปล่อยตัวกับฉันและทำเธอสุขใจ เต้นรำกับฉัน Get on the floor ให้ใจมันไหลไปตามเสียงไฟ You feel alive ที่บ้านนางงามที่เมา
2026 จากที่เขาโด่งดังในโลกออนไลน์ พบกับการแสดงจากน้องหมูเด้งค่ะ
ทีเดียว สองที แข็งแรงมากอ่ะ คนโสดมันทำอะไรได้ทุกอย่างจริงๆนะเว้ยคนโสดมันไม่มีอะไรจะเสีย ว้าวสวยมาก สวยมากคาราโดลูกแม่
ใช่แล้วค่อยๆลงมา ค่อยๆลงมา
เอาขาเอาผ้าออก ไม่ใช่เอาผ้าออกจากขาก่อน จับผ้าจับผ้า เอาผ้าออกจากขา อย่าปล่อยมือนะอีสัตว์
มาเลย ไป 5 6 7 ไป โค้ด1 2 3 4 5 6 7 ไป หันมา3 4 ครั้ง5 6 7 ไป
หนูชื่อจาสิก้าหน้าสวยอกสะบึ้ม
ตาคมผมสีสีนิดชื่อปากเกอร์สูงโปร่งลุกน้ำแดงชื่อเอมี่หนักจะเธอ และค่ะหล่อนปากเกอร์อีนางเอมมี่โอยเจสสิก้ามาถึงนี่สันขนาดเป็นมาม่าของที่นี่แปดจนลองซีผมพี่วิวก็พอนะคะ
โอ้ยหยุดกันได้แล้วพวกที่แก่มาพร่ำอะไรกันจ๊ะเดี๋ยวเจอสิจะมาจับอยู่นะคะผู้ชาย My name is Owen เป็น number one ของที่นี่จะดูของดีต้องมาที่นี่อันนี้ก็ถึงละค่ะเชิญเสพสดชาทำไมระวังจะตายนะคะเชิญนะคะ welcome เลยค่ะที่นี่นะคะโรงเรียนที่มา มานี่มา
ประมาณนี้เสร็จแล้วก็ไมค์ก็ดับแล้วก็ไปของบน นี่ ทอดมันกุ้งไอเบสนะคะร้านนี้นะคะก็สำหรับนี่เขาจะเดี๋ยวจะเริ่มขายใน TikTok แล้วกำลังหาวิธีแบบส่งเย็นอยู่ใครที่แพ้อาหารทะเลทานได้ เพราะเป็นแค่กลิ่นกุ้งจริงๆแทบจะไม่เจอเลยกุ้งอ่ะ แต่มันก็ต้องผสมหมูด้วยแต่อิสลามก็ยังทานได้เพราะหมูที่เห็นไก่หรือเปล่าก็ไม่รู้ ก็ถือว่าเป็นความมายากลในรสชาติอร่อยปะเชฟว่าไง
อร่อยครับ
เป็นไง
รสชาติดี
มันชุ่มฉ่ำ
มันไม่แห้งมันไม่ overcook
แต่มันชุ่มนะเพราะว่าน้ำมันมันอมน้ำมัน
ไอ้เบสขายดีแน่เลยอ่ะแต่ว่าดูดิ ไม่มีนะครับเพราะอบน้ำมันไม่มีแบบเห็นไหมไม่มีเลย
น้ำมันอยู่ข้างใน
ไม่มี
จริงเหรอเอาดีๆทอดดีไหมเป็นไง
อันนี้ถือว่าทอดดีนะถือว่าเป็นคนมีความรู้ทอด
จบ
ทอดดีไม่มีคำแบบไม่เห็นไม่มีสีน้ำมันเคลือบเลย เหมือนอบ
ไม่ใช่ไม่เคลือบน้ำมันไม่เคลือบนะกุ้งก็ไม่เคลือบเลย ไม่มีอะไรเคลือบเลย เมื่อกี้นางงามเดินมา5 คนกูถามจะวิ่งไปไหนกูบอกมันบอกไปแต่งหน้ากูบอกห้องแต่งหน้าอยู่นู่นวิ่งมาหายเบสกูบอกเอาแป้งอยู่นี่หมดเลยกูบอกไม่ใช่
อร่อยอร่อยใช้ได้ใช้ได้
วันนี้มีร้านอะไรบ้างแนะนำเลยแนะนำ
มีร้านวันนี้ที่เห็นมาตั้งเร็วก็คือทอดมันกุ้งไอเบสนะคะ
นี่เราพอดีกันเลย
นี่ แล้วก็มีลูกชิ้นในปิง นี่พี่ขวานอีไก่มาไหม ไก่มา
โอ้ยนี่ร้านอะไรอ่ะนี่
นี่ JM ราชบุรีไม่เสร็จอยู่ร้านเดียวไฟไม่มีอะไรเลย
ไม่เตรียมเหรอ
แล้วไม่มีความพร้อม
ไม่มี นี่จุดเด่นของ JM ราชบุรีเราจะนี่เตรียมผักมาให้เรียบร้อยผักชีฝรั่งเราก็ซอยมา
อันนี้ซอยแล้ว
ซอยให้ใครนี่ ยาวเป็นคู่เลยเนี่ย แล้วก็มาทางนี้เลยไก่ย่างจุดเด็ดของเราแล้วอันนี้เป็นเบียร์นะคะเป็นน้ำสีทองฟองสีขาวแต่ต้องรอเวลาเพราะว่าทางการเขาห้ามขายแล้วก็มีเซตนี้บาร์โฮส
อ๋อมีให้เลือก
3 ตัว 100ดื่มมา6 บาท
ทุกคนวันนี้นะครับ รอดูโชว์ได้เลยรอทุกอย่างได้เลยว่า จะเป็นยังไง ขอทุกอย่างไม่ผิดพลาด ขอทุกอย่างเป็นไปตามที่เรากำหนดนะครับ ขอให้วิวเล่นได้ดี ไม่ตกไม่เสลอไม่อะไรทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็ขอให้โอเว่นเต้นดีๆร้องดีๆ ขอให้คณาไม่ผิด blocking นะครับ เออไปะแค่นี้แหละ พี่ฝุ่นก็สวยวันนี้พงเพชรหมูกระทะมา ตอนนี้ไม่รู้ว่าอันไหนลูกชิ้นอีไนปิงหรืออะไรแล้วนะครับ
เราอะงานเริ่มทุ่มหนึ่ง
เออ
แต่ตอนเนี้ย6 โมงจะทุ่มแล้ว นางงามยังแต่งหน้าอยู่เลย
เอาไปเร่งเลยให้ใครไปเร่งไป
กูอะวีนแล้วว่าทำไมยังไม่เสร็จกันเลย ก็เลยโทรไปเลื่อนไหม กูก็รีบแต่งหน้าใช่ป่ะ กูเหลือเสื้อคลุมกูเสร็จแล้วเนี่ย เอ๊บอกว่ายังไงงานก็เริ่มทุ่มครึ่งอยู่แล้ว หลอกกันทำไมวะ หลอกแม้กระทั่งเจ้าของเวทีให้กูตื่นเต้นไปด้วยอะ
สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีนะคะบลอสซัมนะคะ เดี๋ยววันนี้ จะพาไปสนุกใช้คำนี้ดีกว่ากับ Miss KeeMao 2026 ในปีนี้ บอกเลยว่า ตระการตาสมกับเป็นครบรอบ 5 ปีแน่นอนนะคะ ก็ใครที่เข้ามาในงานแล้วจับจองที่นั่งกันนะคะ หาเพื่อนหาฝูงเดินกันจูงไปเลยค่ะ บัตร1ใบ1แอ่ มีใครแอ่หรือยังคะตอนนี้ แอ่แล้ว อาจจะไม่ใช่แอ่เดียวหรือเปล่า น่าจะหลายแอ่ วันนี้มีทอดมันกุ้ง มีเจเอ็มราชบุรี มีลูกชิ้นในปิงใครอยากโดนพี่ปิงต่อยเข้าไปในปากเนาะลองแวะไปทานกันได้